สวัสดีครับ วันนี้พบกับกลุ่มของพวกเราในการนำเสนอการพยากรณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกในปี 2563 นะครับ โดยกลุ่มของพวกเรามีชื่อว่าไข้เลือดออกจ๋ามาพยากรณ์กัน ในหัวข้อแรกนะครับก็คือที่มาและความสำคัญ โรคไข้เลือดออกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค มักจะพบในประเทศเขตร้อน และระบาดในช่วงฤดูฝนของทุกปี อาการมีตั้งแต่ไม่รุนแรงจนถึงไปเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที พวกเราจึงสนใจที่จะศึกษาการพยากรณ์การเกิดการระบาดของโรคไข้เลือดออก โดยมีการนำแบบจำลองหรือสมการทางคณิตศาสตร์เข้ามาประยุกต์นะครับ
สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อพยากรณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกเป็นรายไตรมาสในปี 2563 ครับ 2. เพื่อศึกษาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับโรคไข้เลือดออก เพื่อให้ตระหนักถึงความอันตรายของโรคไข้เลือดออกครับ ส่วนวิธีการศึกษานะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลจากรายงานการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปี 2562 ครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะดูแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงการระบาดของโรคไข้เลือดออก ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการระบาดในปีถัดไป ณ ที่นี้หมายถึงการพยากรณ์ปี 2563 ครับ ขั้นตอนสุดท้ายพยากรณ์การเกิดโรคไข้เลือดออกเป็นเชิงปริมาณครับ โดยจะใช้วิธีการพยากรณ์สำหรับฤดูกาล จะทำการคำนวณดัชนีฤดูกาล วิธีอัตราส่วน และวิธีค่าเฉลี่ยครับ
สมการหรือแบบจำลองที่ใช้ในการพยากรณ์ แบบจำลองที่เราจะใช้นะคะ ก็คือแบบจำลองการพยากรณ์สำหรับฤดูกาล คือการที่มีฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้อง และนำดัชนีฤดูกาลมาปรับค่าการพยากรณ์ให้สอดคล้องกับอิทธิพลของฤดูกาลค่ะ โดยวิธีการคำนวณดัชนีฤดูกาลนะคะ จะแบ่งได้เป็น 2 วิธีค่ะ คือ 1. วิธีอัตราส่วน และ 2. วิธีค่าเฉลี่ยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องมาคำนวณหาสมการของเส้นตรงค่ะ โดยสูตรของสมการนั้นก็คือ ft เท่ากับ a บวก bt โดยที่ a คือค่าคงที่หรือจุดตัดบนแกน y b คือค่าความชัน t คือช่วงเวลา ft คือค่าการพยากรณ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาหาค่า a และค่า b ค่ะ โดยสูตรจะมีตามนี้เลยนะคะ โดยที่ n ก็คือช่วงเวลาสุดท้ายที่มีข้อมูลจำนวนผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกจริงส่วน T คือช่วงเวลา และ AT คือจำนวนผู้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกค่ะ โดยเราจะทำการหาค่าต่างๆนะคะ แล้วก็นำมาแทนในสูตรนี้ และแทนค่าลงในสมการเพื่อหาค่า A และ B ค่ะ เมื่อเราแทนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สมการเส้นตรงดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการนำสมการที่ได้มาคำนวณหาค่าพยากรณ์หรือ FT เมื่อ t มีค่าตั้งแต่ 1 จนถึงช่วงเวลาสุดท้ายที่มีข้อมูลยอดผู้ป่วยจริงซึ่งในที่นี้นะคะ n นั้นเท่ากับ 44 ค่ะ โดยในตารางนี้นะคะ เราจะใช้ข้อมูลตั้งแต่ปี 2551 จนถึง 2562 โดยเราจะแบ่งออกเป็น 4 ไตรมาสนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะคำนวณหาค่าอัตราส่วนค่ะ โดยวิธีก็คือเราจะนำข้อมูลจริงนะคะ หารด้วยค่าพยากรณ์ค่ะ ก็คือ AT หารด้วย FT ค่ะค่าของมันนะคะก็จะได้ตามตารางเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะนำอัตราส่วนที่คำนวณได้ของแต่ละฤดูกาลมาหาค่าเฉลี่ยค่ะ โดยที่ค่าเฉลี่ยที่เราได้นะคะ จะเป็นดัชนีฤดูกาลค่ะ โดยวิธีคิดนะคะ เราจะนำอัตราส่วนที่ได้ในแต่ละปีเนี่ยในไตรมาสที่ 1 นะคะ ตั้งแต่ปี 2551 จนถึง 2561 เนี่ยมาบวกกันแล้วหารด้วย 11 ซึ่ง 11 นี้ก็หมายถึงว่าปีทั้งหมด 11 ปีที่เราเอามาคิดเพื่อที่จะพยากรณ์ปี 2562 นะคะ เราก็จะได้ค่าตามตารางนะคะ เราจะทำแบบเนี้ยจนถึงไตรมาสที่ 4 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคำนวณหาค่า FT ค่ะ ก็คือค่าพยากรณ์นะคะ จากสมการเส้นตรงค่ะ โดยที่เราจะหาค่า T ที่เท่ากับ 45 46 47 และ 48 อันนี้นะคะจะเป็นที่เราจะพยากรณ์ในปี 62 ค่ะ โดยที่เราจะนับต่อจาก n ที่เท่ากับ 44 นะคะ ซึ่งพอเราเอาไปใส่ในสมการนะคะ ค่าก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเราจะนำค่าดัชนีของฤดูกาลในแต่ละไตรมาสนะคะ มาคูณกับค่า FT ค่ะ ที่เราคำนวณได้จากสมการเส้นตรงก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะได้ค่าพยากรณ์ที่รวมอิทธิพลของแนวโน้มและฤดูกาลไว้ด้วยกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการคำนวณดัชนีฤดูกาลโดยวิธีค่าเฉลี่ยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะมีความนิยมมากกว่าเพราะว่าไม่มีความซับซ้อนและก็ง่ายต่อการคำนวณค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราจะรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยไข้เลือดออกนะคะของแต่ละไตรมาสในแต่ละปีที่มีข้อมูลตั้งแต่ปี 2551 จนถึง 2561 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราจะคำนวณหาสมการเส้นตรงค่ะ เหมือนกับวิธีอัตราส่วนตอนเริ่มแรกที่เราอธิบายเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะคำนวณค่าเฉลี่ยของข้อมูลผู้ป่วยจริงในแต่ละฤดูกาลหรือว่าแต่ละไตรมาสค่ะ โดยที่เราจะเก็บอันนี้นะคะเป็น 1 ค่ะขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะคำนวณค่าเฉลี่ยของข้อมูลผู้ป่วยจริงทั้งหมดค่ะ โดยเราจะเก็บเป็น 2 นะคะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราจะคำนวณค่าดัชนีฤดูกาลค่ะ โดยการที่เราจะนำข้อมูลที่เราเก็บเป็น 1 นะคะ หารด้วยข้อมูลที่เราเก็บเป็น 2 ค่ะ ก็จะได้ตามตารางเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะนำค่าดัชนีฤดูกาลของแต่ละไตรมาสมาคูณกับค่า FT หรือว่าค่าที่เราพยากรณ์นะคะ เราก็จะได้ค่าพยากรณ์ที่รวมอิทธิพลของแนวโน้มและฤดูกาลไว้ด้วยกันตามนี้เลยนะคะ
ในส่วนของการสรุปผลการพยากรณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกในปี พ.ศ. 2562 นะคะ คาดว่าประเทศไทยจะพบผู้ป่วยประมาณ 87,010 รายในการคำนวณดัชนีฤดูกาลแบบอัตราส่วน และ 87,014 รายในการคำนวณดัชนีฤดูกาลแบบค่าเฉลี่ยค่ะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีจำนวนผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกสูงขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนตุลาคมเลยค่ะ และจะมีจำนวนผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกลดลง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล เมื่อเปรียบเทียบค่าพยากรณ์ที่คำนวณได้กับค่าผู้ป่วยจริงในปี พ.ศ.
2562 แล้ว จะพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยคลาดเคลื่อนไปประมาณ 41,950 จนไปถึง 41,954 รายค่ะ เนื่องจากในแต่ละปีนะคะ จะมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือความคาดหมาย ซึ่งมีผลกระทบต่อจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก เช่น การเมือง กระทรวงสาธารณสุขประกาศป้องกันภัยจากโรคต่างๆ อย่างเคร่งครัด การค้นพบสิ่งใหม่โดยบังเอิญ ทั้งหมดนี้นะคะ อาจเป็นผลทำให้การพยากรณ์คลาดเคลื่อนไม่มากก็น้อยค่ะ จากผลการพยากรณ์ในปี 2562 ซึ่งมีแนวโน้มของการระบาดของโรคไข้เลือดออกที่คล้ายกับปีก่อนๆ คือมีแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกในเดือนเมษายนจนไปถึงเดือนตุลาคม ทำให้แบบจำลองการพยากรณ์ที่มีฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความเหมาะสมกับการพยากรณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกในระดับที่ดีค่ะ เราจึงทำการพยากรณ์แนวโน้มการระบาดของโรคไข้เลือดออกในปีพ.ศ. 2563 โดยใช้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปีพ.ศ. 2562
สรุปผลการพยากรณ์จำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกปี พ.ศ. 2563 จากการพยากรณ์การระบาดของไข้เลือดออกด้วยข้อมูล 11 ปีย้อนหลังตั้งแต่ปี 2551 ถึงปี 2562 โดยใช้แบบจำลองการพยากรณ์อิทธิพลของฤดูกาล ซึ่งการคำนวณหาดัชนีฤดูกาลแบ่งได้เป็น 2 วิธีได้แก่ วิธีอัตราส่วนและค่าเฉลี่ยครับ จากการพยากรณ์ประเทศไทยมีการระบาดต่อเนื่องจากปี 2562 1,934 ราย ในการคำนวณดัชนีฤดูกาลแบบวิธีอัตราส่วน และจะพบผู้ป่วย 101,932 ราย ในการคำนวณแบบค่าเฉลี่ย แนวโน้มจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาสที่ 2 ถึงไตรมาสที่ 3 หรือก็คือเดือนเมษายน ไปจนถึงเดือนสิงหาคม เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนทำให้เกิดน้ำขังตามที่ต่างๆ ส่งผลให้มีจำนวนการเพาะพันธุ์ยุงลายมากขึ้น ซึ่งการคำนวณแบบวิธีค่าเฉลี่ย เป็นวิธีที่รับความนิยมมากกว่า เนื่องจากไม่มีความซับซ้อนและง่ายต่อการคำนวณ นอกจากนี้แบบจำลองยังสามารถดูการพยากรณ์ได้คร่าวๆ จากกราฟที่แสดงออกมา แม้ไม่ละเอียดแต่ก็สามารถประมาณจำนวนผู้ป่วยได้เบื้องต้นครับ อย่างไรก็ตาม การใช้แบบจำลองพยากรณ์สำหรับฤดูกาลในการพยากรณ์การระบาดของไข้เลือดออกนั้น ยังมีความคลาดเคลื่อนของจำนวนผู้ป่วยอยู่ เนื่องจากมีปัจจัยในด้านอื่นๆ และวิธีในการคำนวณหาดัชนีฤดูกาลทั้งสองวิธีระหว่างวิธีอัตราส่วนและวิธีค่าเฉลี่ย พบว่าดัชนีของฤดูกาลไม่ต่างกันมาก สามารถใช้ทดแทนกันได้ครับ
ข้อเสนอแนะนะครับ ข้อ 1 หากผู้ศึกษาเนี่ยต้องการข้อมูลการพยากรณ์ที่ละเอียดเลย อย่างเช่นต้องการดูเป็นรายเดือน หรือว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยแนะนำว่าให้ไปใช้แบบจำลองอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ARIMA SIR จะได้ผลพยากรณ์ที่ละเอียดกว่าครับ ข้อ 2 การประยุกต์ใช้ที่เหมาะสม มันจะขึ้นอยู่กับรูปแบบข้อมูลที่เราเก็บมานะครับ การที่จะไปประยุกต์ใช้กับโรคอื่นๆเนี่ยมันจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปตามองค์ความรู้ของโรคนั้นๆนะครับ นี่จะเป็นแหล่งอ้างอิงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรมควบคุมโรคแล้วก็สำนักงานนำโดยแมลงครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ข้อมูลโดยละเอียดอยู่ใน QR code ตรงนี้เลยนะครับ